ฮ่าฮ่า ใครจะไปคิดว่าสิ่งแรกที่ฉันทำคือเป็นฮีโร่ โอ้ มีน้ำยาแค่นั้นเหรอ
ยอมจำนนให้กับฉันซะ เวรเอ้ย ตายซะ
นายต้องการให้ฉันตายจริงๆหรอ ไม่ใช่เร็วๆนี้ ชิงทรัพย์ หน้าไม่อาย อันนี้ นายท่าน
นางแพทย์สยา
มันก็เป็นปีแล้ว ตั้งแต่ที่มีคนเรียกฉันแบบนั้น นี่ ฉันช่วยชีวิตนายไว้ ขอบคุณกันสักหน่อยไม่ได้หรอ ฉันคิดว่าเธออยากเป็นฮีโร่ นั่นคือราคาของมัน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ